ไลฟ์อยู่เด้อ
มีของขวัญเล็กๆน้อยๆจะมาให้ค่ะ ที่ตรวจโควิด-19 จ้าตรวจเลยจ้า
ตาย สรุปตรวจ
หมุนนิดนึง
เงยหน้าอีก
ไปเฉยเลยนะ
เออเก่งมากไม่มีอะไร
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
เข้าไปอีกนิดนึงเข้าไปอีกนิดนึงนิดเดียวฮึบฮึบเดียวนั้นเราก็หมุนนิดนึงหมุนหมุนนิดนึงนิดเดียว
หมุนหมุนหมุน พอปะ
หมุ น
ได้แล้วอย่างนี้ก็ได้แล้ว
พอแล้ว
มาเดี๋ยวแกะให้
มันขึ้นแล้วอ่ะพี่เข็มมันขึ้นตั้งนานแล้วด้วยมันต้องรอ
จริงเหรอไม่ต้องรอมั้งก็ชูเลยว่าไม่ติด
เจ็บจมูกโล่งเลยไหม
ขอโทษ ต้องชูด้วยเหรอ
ชูด้วยแล้วก็ถ่ายรูป
แต่คราวที่เรา
มาเดี๋ยวทำให้
หน้าตูน
ไปไม่ได้ชู
นี่อ่ะให้ official ดูนี่นะคะคือผลตรวจโควิดของน้องเกรซนะคะ
เอาละครับ
มันเกิดใหม่ จมูกเนี่ย
แค่เนี้ย ตัวใหญ่กว่าไหม
จริง
หล่อนยังไม่ตรวจเลยนะ
ฉันไม่ได้กลัวฉันกลัวแค่นี่ว่ามันขึ้นจะ2
ฉันจะดู
ขีดหรือไม่2 ขีด
ไหนไหนอ่ะ
จริงอ่ะกลัว
มันหมุนนะ
เออมันจะติดหรือไม่ติด
ใช่ฉันกลัวแค่ว่ามันจะติดหรือไม่ติดจ้า
ใส่คนไหน
ไม่ใส่ฝั่งนี้อ่ะเผื่อให้ทุกคนดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
วิธีทำ
วิทยาทานปะเขาเรียกว่าอะไรนะ
นั่นแหละ
วิทยาทาน ซ่าขึ้นค่ะ2 ขีดติดโควิด
เฮ้ย
เตะหยดกี่หยดอ่ะ
สามปะ
ที่จริงมันต้องสี่แต่ว่าเปบีบแล้วมันพูดเลย
อ๋อโอเค one two three four อ่ะบีบให้หมด
หมดหลอดเลย
โอเคแล้วก็รอนิดนึง เนี่ยน่าจะเปอันนี้เขาไม่ขึ้นค่ะ นี่เขาไม่เป็นใช่ไหม
โอ้ยไม่
เฮ้ยไม่
ขีดเดียว
เป็นไม่
ติด
ไม่ติด
เป็น
หนึ่งขีดเองไม่ติด
โอ้ยมันก็ต้องไม่ติดอยู่แล้วไหม
เออถ้าติดอ่ะ
อยู่บ้านตั้งแต่ต้นปีจะติดได้ยังไง
ได้แล้วนี่
ได้แล้วแหละมันขึ้นว่าไม่ติดนะทุกคนเกรซไม่ติดโควิด
เย้แล้วเราอ่ะ
แพนเค้กตรวจคอ
เราติดจบ
เออ
ตรวจต่อดิ
แพนเค้กไม่โกอยู่แล้ว
เดี๋ยวตัวที่ห้อง มาเหอะมาลึกแค่ไหนก็มาเถอะจริง
ก็มาดิ ยัดให้ถึงคอเลย
ไม่เอา แสบ
จะรอดู
เขาบอกว่าไหนๆอดหน่อยเธออด
นี่นะคะ มันจะขึ้นแค่ครีดเดียวแบบนี้